สวัสดีเพื่อนๆนะครับทุกคน วันนี้ผมพามาชมแปลงมันสำปะหลังของผมนะครับ ที่ผมทำเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมันเขียวปลดหนี้นะครับ ทุกคน นี่ใบมัน ไร่นี้ผมก็คาดไว้ว่าจะได้สัก 5-6 ตันนะครับ ต่อไร่ แต่คงไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่า <laughs> ตอนนี้มันของผมเนี่ยเกิน 50% ของ 9 ไร่เนี่ยนะครับ ล้มครับ เอียง มันเอียงนะครับ ทำให้รากขาด เพราะว่าผมขุดดูเป็น 10 ต้นแล้วนะ เนี่ยมันเอียงแบบนี้ครับทุกคน เห็นไหม มันโดนลมแล้วก็โดนน้ำ ร่องมันตื้นไปนิดนึงครับ มันก็เลยทำให้ลมอ่ะ เวลามาเยอะๆ แล้วก็ฝนมาเยอะๆ ชุกๆ เนี่ยนะครับ ลมพัดหน่อยนึงเขาก็เอียงแล้วนะครับทุกคน เพราะว่าผมปลูกถี่ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครติดตามผมเนี่ยจะรู้เลยว่า ที่ผมใส่ปุ๋ยตอน 4 เดือนไปเนี่ยนะครับ ผมไม่ได้ยกร่องขึ้นอีกรอบนึงนะครับ 3 เดือนกับ 4 เดือนอะ ไม่ได้ยกร่องขึ้นเพื่อโกยหน้าดินตรงนี้นะครับ เนี่ย แล้วก็ขึ้นไปบนร่อง ไม่ได้ทำแบบนั้นนะครับ เพราะว่ามันเข้าไม่ได้ครับ กิ่งมันมันจะหักนะ ผมก็เลยหว่านไปมั่วๆเลยครับ <coughs> มันก็เป็นปัญหาอย่างเงี้ยครับ ร่องมันจะตื้นนะครับ ทุกคนเห็นไหม เห็นร่องมันตื้นปุ๊บ มันจะทำให้ต้นมันเนี่ย เอียงโค่นง่ายนะครับ เพราะว่าเขาไม่มีที่ยึดครับ แล้วน้ำมันมาเยอะด้วยนะ ทุกคนจะเห็นเนี่ย ก็คือเนี่ยตรงระดับร่องเนี่ยนะครับ จะมีที่แหนตะไคร่เนี่ยครับ ลอยมากับน้ำก็คือท่วมร่องเลยนะ พอท่วมร่องแล้วปุ๊บ รากเขาเนี่ยก็จะอ่อน อ่อนแล้วเขาโดนลมหน่อยนึงเขาก็ไปแล้วครับ ทุกคน นี่ก็จะมีเพลี้ยนิดหน่อยๆนะ แต่ช่างมันเถอะ แบ่งกันกินนะทุกคน <coughs> เนี่ยมันมีมดมันก็เลยมีเพลี้ยนะ นี่ก็อันนี้เดี๋ยวผมจะนับคร่าวๆนะ นับไปพร้อมกันเลยนะ หนึ่ง สอง อันนี้ไม่นับนะ เล็กจัด สาม สี่ แล้วก็ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 อันนี้ก็เล็กจัด แล้วก็อันนี้ นี่ อันนี้ได้อยู่ นี่ 11 แล้วก็ โอ้ ข้างล่างนี่มีอีก 11 โอ้โห สองหัวเลยเหรอเนี่ยตรงเนี้ย น่าจะสองหัวนะครับ นี่แต่ยังหัวเล็กอยู่ 11 แล้วก็ 12 นี่ฝั่งนี้ก็มีหัวอีก นี่นะครับ เห็นอยู่ 13 13 หัวแล้ว อันนี้ยังไม่รอบนะครับทุกคน มันมีตรงนี้อีกนะ เนี่ย นี่ครับ ฝั่งนี้อีกนะครับ นี่ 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 14 นะครับ ก็คือ 14 15 หัวเฉลี่ยโดยประมาณนะครับ แต่ถ้านับหมดก็คง 20 อะครับ แต่ผมคงไม่นับหมดนะครับ มันก็อาจจะมีเน่าบ้างอะไรบ้าง เอาไว้ ปีหน้านะครับ จะทำให้มันเนียบกว่านี้นะทุกคน อันนี้มันยังข้อผิดพลาดมันยังค่อนข้างเยอะมากเลย มันยังไม่ได้น้ำหนักตามที่ผมตั้งเป้าไว้นะครับ ทุกคนก็คือผมอยากทำมันสำปะหลังเนี่ยมันได้ 10 ตัน อย่างน้อยสุดๆ ขี้หมูขี้หมาต้อง 7 ตันนะครับ ต่อไร่นะครับ ทุกคน แล้วเป็นมันที่ไม่ใช่ 2 ปีนะครับ ต้องเป็นมันประมาณ 15 เดือน 15 ถึง 18 เดือน หรือไม่ก็แค่ 10 เดือนนะครับ แต่คงเป็นไปไม่ได้นะ 10 เดือนมัน ขี้หมูขี้หมาเนี่ย รองพื้นขี้ไก่แกลบเนี่ยยังไงก็ได้ 3 ตันครับ ถ้าปลูกถ้าใส่ปุ๋ยแล้วก็ให้มันตรงเวลากับที่ดูสภาพต้นมันเป็นนะครับ ก็คือไม่พลาดอะ 3 ตันอะยังไงก็ไม่พลาดขั้นน้อยเลยนะ เดี๋ยวไปแล้วครับทุกคน